นะครับ จากตรงนี้เนื่องจากว่าที่มันไม่พอเนาะครูก็เลยยกมาเขียนตรงนี้ใหม่ เราจะมาคำนวณมุมภายในแต่ละมุมครับ นะโดยใช้ทั้งสองวิธีเลยเนาะ เนื่องจากว่า ตอนนี้มุมภายในแต่ละมุมเนี่ยมันโตเท่ากันหมดนะครับ มันเป็นรูป n เหลี่ยมมุมเท่าอ่ะ เมื่อเป็น n เหลี่ยมมุมเท่า มุมภายในแต่ละมุมจึงโตเท่าเท่ากัน พวกนี้โตเท่ากันหมดนะครับ วิธีแรก ก็ต่อเส้นออกไปแล้วก็ไปคิดมุมภายนอก ให้ A เป็นมุมภายนอก ข้อนี้มุมภายนอกเท่ากับ A ก็คิดจากสามร้อยหกสิบส่วน n ก็คือสามร้อยหกสิบ ส่วนด้วย มันเป็นรูปห้าเหลี่ยม n ก็เท่ากับห้า จึงได้ A เท่ากับ เจ็ดสิบสอง แล้วก็ B เป็นมุมภายใน มุมภายในแต่ละมุม เท่ากับ B เราจะเห็นว่า B กับ A รวมกันน่ะมันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้น B ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วย A ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบลบด้วยเจ็ดสิบสอง ก็จะได้หนึ่งร้อยแปดองศา อันนี้ก็วิธีหนึ่งนะครับนะคำนวณมุมภายนอกมานะแล้วก็ รวมกันกับมุมภายในต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ กับวิธีที่สองคือใช้สูตร n ลบสองคูณหนึ่งร้อยแปดสิบส่วน n นะวิธีที่สองใช้สูตร วิธีที่หนึ่ง วิธีที่สอง มุมภายในแต่ละมุมเท่ากับ ภายในแต่ละมุม เท่ากับ n ลบสองคูณหนึ่งร้อยแปดสิบส่วนด้วย n ตอนนี้ n มีค่าเท่ากับห้าเพราะว่าเป็นรูปห้าเหลี่ยม ครับ n เป็นห้านะครับ แทนค่าเลยเนาะ n คือห้า ห้าลบสอง คูณหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วหารด้วยห้า สามคูณหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วหารด้วยห้า ห้า ไปตัดหนึ่งร้อยแปดสิบ ได้สามสิบหก สามสิบหกคูณสามก็ได้หนึ่งร้อยแปด เนี่ยครับก็ตรงกันนะครับ อ่าทีนี้เหลืออีกสองลูกเดี๋ยวค่อยว่ากัน ทำให้ดูทั้งสองวิธีนะครับ